ครับผมเหมือนเดิมครับหนังสือพิมพ์อันนี้พี่โดนโดนอะไรชนมานะพี่ สามล้อ สามล้อนะครับ ปิดไม่ปิดลำบากมากครับประตูตกด้วยนี่ปิดนี่นะใช่ไหม
ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมแนวชายแดนบ้านเราเนี่ยค่ะจริงๆแล้วมีหลายจังหวัดนะคะในโซนของจังหวัดจันทบุรีตราดนี่ก็ติดกับกัมพูชาเหมือนกันทีนี้คุณผู้ชมทางด้านของโฆษกกองทัพเรือค่ะท่านออกมาเปิดเผยนะคะว่าในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ถนนชายแดนไทยกัมพูชาช่วงโป่งน้ำร้อนของจันทบุรีพร้อมใช้งานเคลื่อนกำลังพลค่ะและท่านผบทรท่านก็จะลงพื้นที่ไปให้กำลังใจกำลังพลตรวจเยี่ยมความพร้อมด้วยนะคะเพราะว่าสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนณจุดนี้ก็ถือว่ายังไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าที่ควรค่ะ
เหมือนเดิมครับ หนังสือพิมพ์ มาดูว่าวิธีนี้จะยังคลาสสิกหรือเปล่า อันนี้ดัดไป ดัดไปก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังพี่เขาจะกลับมาทำสี
ซึ่งเมื่อช่วงเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้เองนะคะที่สถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยหรือ ทีไอพี
หวานเจี๊ยบ
ที่ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพ
นิ่มๆนิ่มๆ อันนี้แก้ขัดนะครับ
ปารัตน์รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือท่านพูดถึงกรณีที่ผบทรค่ะพลเรือเอกไพโรจน์
โอเคครับ โอ้โห นิ่มๆ ครับผมแฟนเป็นแฟนเป็นโอ้